สวัสดีครับ มีใครยังใช้ตัวนี้อยู่ไหมครับ Sony A6600 Sony A6600 นี่ถือว่าเป็นกล้อง APS-C ตัวท็อปก่อนที่จะมีตัว A67 ออกมานะครับ ซึ่งถ้านับอายุจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ ถือว่าเป็นกล้องตระกูล A6000 ตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะ หลังจากปีที่แล้วมีการเปิดตัว A67 ออกไปนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นตัว Sony A6600 ที่เป็นกล้องมือ 2 สักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะ อย่าง ZV-E10 เนี่ย พอจะมี Mark II ออกมาเนี่ย ZV-E10 ตัวแรกนี่ แบบตลาดมือ 2 เนี่ยเยอะมาก จริงๆเกือบทุกรุ่น แต่พอมาเป็น A6600 เนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้มีเยอะเท่าที่ควร อาจจะมี 2 อย่างก็คือ ตอนที่ขายใช่ปะอาจจะขายไม่ได้เยอะ ก็เลยทำให้มีมือสองไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกล้องที่ดี ที่หลายๆ คนก็ยังเก็บไว้ใช้อยู่ วันนี้พี่ก็เลยทำคลิปนี้ออกมาว่าตัว A6600 เนี่ยในปี 2024 เนี่ยยังคงน่าใช้อยู่ไหมนะครับ หลังจากที่พี่ใช้กล้องตัวนี้น่าจะประมาณครึ่งปีได้นะครับ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ body นะครับ มีขนาดที่พอดีกำลังดี น้ำหนักกำลังดี โดยเฉพาะตัว body ได้ความรู้สึกของความแข็งแรง แล้วก็รวมถึงช่องมองภาพที่เคยบอกไปแล้วว่า ZV-E10 ก็จะมีข้อด้อยในเรื่องนี้ ช่องมองภาพเนี่ยเป็นจุดเด่นของตระกูล A6000 นะครับ โดยเฉพาะตัว A6600 นะครับ แล้วก็รวมถึงปุ่มปรับต่างๆนะ ก็ยังรู้สึกว่า คุ้นมือคุ้นชินกับการใช้งานนะครับ อย่างสวิตช์เปิดปิดอะไรเงี้ยที่อยู่แบบตรงนิ้วเนี่ยครับ รวมถึงแป้นเปลี่ยนโหมดนะครับ speed shutter รูรับแสงอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าการออกแบบปุ่มปรับต่างๆนะครับ อย่างสวิตช์ต่างๆ พวกนี้รู้สึกว่ามันคุ้นมือดี เพราะว่าตัวกล้องโปรของ Sony เองก็ใช้ปุ่มปรับแบบนี้นะครับ อย่างพวกตระกูล A7 อะไรเงี้ย ซึ่งสเปคและก็ฟีเจอร์หลักๆของตัว A16 เนี่ย จริงๆก็เทียบเท่ากับกล้อง full frame ต่างกันแค่ตัวนี้เป็น APS-C แค่นั้นเอง ถัดมาคือในเรื่องของไฟล์นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทั้งไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับ ความรู้สึกของพี่นะอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ZV-E10 ที่ถ่ายอยู่เนี่ย ตั้งค่าเท่ากันหมดเนี่ย ไฟล์ที่ได้ของ A16 เนี่ยค่อนข้างดีกว่าทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ทั้งวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่า คุ้มค่า ถัดมาคือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ แบบ Real Time Tracking นะครับ ซึ่งเป็น Speed AI อันนี้ก็เหมือนกันนะ พอใช้ไปนานๆเนี่ยรู้สึกว่าดีกว่า ZV-E10 คือได้ความรู้สึก ที่มั่นใจมากกว่านะ โฟกัสได้เร็วกว่า หลายคนอาจจะบอกว่าก็เพราะมันราคาแพงกว่า จริงครับ ราคาแพงกว่า แต่อย่าลืมว่ากล้องตัวนี้อายุ 5 ปีแล้ว ตัว ZV-E10 ก็ออกมาทีหลัง เทคโนโลยีต่างๆของ ZV-E10 ก็น่าจะดีกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พี่อยากจะพูดถึงกล้องรุ่นใหม่ๆว่า ความจริงแล้ว รุ่นใหม่ก็ใช่ว่าจะดีกว่ารุ่นเก่า เพราะว่าบางทีรุ่นเก่าที่เขาใส่อะไรฟังก์ชันอะไรต่างๆ นานามาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นฟังก์ชันที่ดีกว่า และดีมาแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันฟังก์ชันเหล่านั้นอาจจะถูกตัดออกไปอะไรเงี้ย อย่างถ้าใครเคยดูตัว A5000 นะครับ หรือแม้กระทั่ง Nex 5 ที่พี่เคยเอามา review นะ ก็จะรู้ว่าฟังก์ชัน touchscreen ฟังก์ชันต่างๆ นานา คือมันมีมานานแล้ว แล้วก็บางฟังก์ชันที่มีมานานแล้วก็ดีอยู่แล้ว บางช่วงก็จะถูกตัดออกไป แล้วก็ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในรุ่นใหม่ๆ ก็มีเหมือนกัน นอกจากความเป็น real time tracking ที่ tracking ใบหน้า tracking ดวงตานะครับ โดยเฉพาะดวงตาเนี่ยพี่รู้สึกว่า ตัว A66 เนี่ยแม่นและก็เร็วนะครับ ซึ่งระบบโฟกัสของ A66 เนี่ยจะเป็นแบบ 4D Hybrid นะมีจำนวนจุดโฟกัส 425 จุด ก็อย่างที่บอกไปก็คือ เป็นจำนวนจุดโฟกัสมาตรฐานที่ ทั้งตระกูล A6000 นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว ZV-E10 ก็มีจำนวนจุดโฟกัสที่เท่ากันนะครับที่ 425 จุด แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่ตัว Sony ไม่ค่อยได้อัพเพิ่ม อย่างความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องอะไรเงี้ย ก็มีหลายรุ่นหลายตัวที่ใช้ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องอยู่ที่ 11 ภาพต่อวินาทีแบบเท่ากันมาหลาย ๆ รุ่นนะครับจำนวนจุดโฟกัสนี่เหมือนกัน ซึ่งมันดีอยู่แล้ว มันดีตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่ม พี่ก็เลยรู้สึกว่าจำนวนจุดโฟกัสที่มีนะครับ 425 จุดเนี้ยเพียงพอมาก ๆ คือเพียงพอตั้งนานแล้ว จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มให้มากขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเพิ่มราคา ถัดมาก็คือในเรื่องของระบบกันสั่น IBIS นะครับ ที่เป็นแบบ 5 แกนที่อยู่ในตัว body เนี่ย อันเนี้ยสังเกตเห็นถึงความแตกต่างเลยระหว่างตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับของตัว ZV-E10 กับตัว IBIS ระบบกันสั่นแบบ 5 แกนที่อยู่ในตัว body ของ A66 เนี่ยรู้สึกว่าเป็นการกันสั่นที่ smooth แล้วก็คือมันได้ feeling ที่ดีกว่าเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ คือมันยังมีความขยับนะ มันยังมีความขยับที่ค่อนข้าง smooth ที่ค่อนข้างนิ่ม เพราะว่าตัวกันสั่นที่เป็น IBIS เนี่ย มันก็เป็นการกันสั่นแบบเอาง่ายๆคือไม่ใช่ดิจิตอล ดิจิตอลอาจจะเป็นอะไรที่แบบแข็งๆใช่ไหมบางทีก็ทำให้รู้สึกว่าอารมณ์ของการกันสั่นนั้นนะมันไม่ smooth มันไม่นิ่ง มันไม่สวย คือง่ายๆคือไม่ถูกใจนั่นเอง จริงๆแล้วตัว A66 ตัวเนี้ยพี่ได้มาจากการขายตัว Canon 80D สาเหตุที่ขาย Canon 80D ก็จะมีในเรื่องของโฟกัสที่ชอบ เอาเป็นว่าชอบระบบโฟกัสของ Sony มากกว่านะ ไม่ใช่ว่าของ Canon ไม่ดีนะ ของ Canon ก็ดี แต่ชอบในเรื่องของระบบโฟกัสของตัว A66 มากกว่า แล้วก็ถัดมาก็คือในเรื่องของเนี่ยแหละ เมื่อกี้ที่พูดไปก็คือระบบกันสั่นนะ Canon 80D เนี่ยไม่มีระบบกันสั่น แล้วก็เรื่องถัดมาที่อยากได้คือในเรื่องของ Profile Picture นี่แหละที่ Canon 80D ก็ไม่มีเหมือนกัน คือพี่รู้สึกว่าการถ่าย S-Log นะครับ โดยเฉพาะ S-Log 3 ของตัว Sony เนี่ย แล้วก็มา grading สีเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ที่ดีคือมันได้ความอิ่มของสี เราสามารถ control สีได้ครับ แล้วก็มีมิติความลึกของภาพที่มากกว่า อันนี้คือในความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่าการถ่ายโดยใช้ Picture Profile อย่าง S-Log 3 เนี่ย เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า ถูกใจมากกว่า ถึงแม้ว่าจะใช้เวลามากกว่า ก็ตามนะ ก็ถือว่ายอมแลกกับคุณภาพที่ดีกว่า ถัดมาก็คือในเรื่องของช่องเสียบไมค์แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ อันนี้ถ้าใครสังเกตเสียงนะ เสียงที่ได้จากตอนนี้คือเสียงที่ได้จากกล้อง ZV-E10 นะครับ ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งของเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ คือถ้าเสียงที่ได้จากตัว A66 เนี่ยจะเป็นเสียงคนละแบบ แล้วก็เสียงรบกวนนะครับ อย่างเสียงน้อยเสียงอะไรเนี่ย ตัว A66 จะจัดการได้ดีกว่า อย่างตอนนี้ครับตัว ZV-E10 เนี่ยก็ยังมีเสียงซ่าเสียงน้อยเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะอันเนี้ยถามผู้รู้มาแล้วว่าขึ้นอยู่กับกล้องด้วย ก็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงของตัว A66 ก็ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครบสมบูรณ์แบบนะ ก็มีทั้งช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็มีทั้งช่องเสียบหูฟังมาให้ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คือรู้สึกว่าเนี่ยแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ย นอกจากจะทำให้ได้ grip ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถือเหมาะมือมากขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ที่ได้เนี่ย จำนวนภาพที่ถ่ายได้ต่อแบต1ก้อนเนี่ยทำได้ถึง 810 ภาพนะครับ ซึ่งตัว A67 ที่เพิ่งออกมาใหม่นะต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้แค่ 570 ภาพ ถ้าใครแบบถ่ายภาพหรือถ่ายงานวิดีโอค่อนข้างจริงจัง ก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างสำคัญ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งของตัว A66 นะครับที่พี่รู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยตัว A66 เนี่ยน่าจะยังใช้งานได้ไปอีกนานนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้สึกว่าต้องการอะไรมากขึ้นจากกล้องตัวนี้เลย แล้วก็ไม่คิดอยากจะซื้อกล้องใหม่ด้วย ถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ลองให้เหตุผลมาหน่อยว่าทำไมถึงไม่ขายทำไมถึงไม่อัพไปเป็น A6700 หรือ A7C Mark II เหมือนที่หลายๆคนทำโอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ